งางงอนเป็นช้างเขาใหญ่ที่ในอดีตโด่งดังงางงอนมีงายาวดงามเนื่องจากมีเอกลักษณ์ชัดเจนคืองาคู่งามที่ยาวโค้งดังวงพระจันทร์มันจะเดินหากินเกือบทั่วทุกพื้นที่เขาใหญ่จนมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจนเป็นข่าวดังไปทั้งประเทศคือเจ้างางโอนทําร้ายพระอาจาร,รย,ายน์นัยและนายวลบจนถึงแก่ชีวิตเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านมานานแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่25พฤศจิกายน2530พระอาจาร,รย์นายนกัลยานธรรม พร้อมพระเนหลายรูปและญาติโยมมีนายวัลลบดอกไม้กับคนขับรถของนายวลัลลบได้พาคณะมาท่องเที่ยวพักผ่อนบนเขาใหญ่เจ้างางอุ่นเช้าตรู่เวลาวันดังกล่าวพระอาจารย์ดานายัยและนายวลัลลบได้พาคณะออกมาเดินชมธรรมชาติบริเวณสนามกอล์ฟและได้พบกับช้างป่าเขาใหญ่ชื่อดังคืองางงอนซึ่งงางงอนกําลังเดินหาอาหารริมชายป่าตัวเดียวพระอาจารย์ดานายัยและนายวลัลลบจึงเดินเข้าไปใกล้ๆตัวงางงอน เพราะเห็นว่างางอนอารมณ์ดีและหวังจะถ่ายภาพงางอนสักครั้งโดยท่านเดินเข้าไปหยุดตรงหน้าง,งางอ่อนแล้วยกมือขวาขึ้นพระอาจารย์เดนัยทำท่าสะกดจิตงางอ่อนแล้วให้ในวันลบถ่ายภาพแต่เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการทําให้ลืมนึกไปว่าแสงแฟ,งฟลชจากกล้องถ่ายภาพจะสว่างจ้าไม่ผิดกับแสงของฟ้าแลบที่อาจทําให้ช้างป่าตื่นระหนกเมื่อนวันลบเล็งกล้องไปยังพระอาจารย์ดนัยกับงางอนในระยะกระชันชิดแล้วก็กดชัตเตอร์ทันทีแสงสว่างจากแฟลช จึงว่าเข้าเต็มหน้าช้างป่างางอนทําให้มันตกใจอย่างกระทานหันเมื่อโดนแสงของแฟลชเข้าใส่ในตาเต็มที่ทําให้งางอนมองไม่เห็นอะไรไปช่ววูบความตกใจบวกกับสัญชาตญาณของช้างป่าทําให้ไอ้งางอนทลันเข้าหากวาดวงรัดตัวพ่อพระอาจารย์นัยเอาไว้แล้วฟาดท่านกับขาหน้าเต็มแรงในวัวลบเห็นเหตุหการณ์ผันแปรไปเช่นนั้นก็ตกใจสุดขีดแผดเสียงร้องให้คนช่วยจนทุกคนที่อยู่บริเวณใกล้ๆได้ยินชัดเจน ขณะนั้นภาพงางออนก็ปล่อยร่างพระอาจารย์ดานายลงไปกองกับพื้นแล้วลุยเข้าหาในวลบคนที่ทําให้มันตกใจก่อนที่ในวลบจะหนีทังงนงางออนก็ตวัดหุงรัดตัวเขาเอาไว้แน่นแล้วฟาดกับต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆ้หลายครั้งจนในวลบจากไปส่วนพระสงฆ์และเอนกับคนขับรถของในวลบได้ยินเสียงร้องก็รู้ว่าเกิดเหตุร้ายแน่ๆจึงพากันรีบวิ่งเข้าไปดูแล้วก็พบกับภาพสยองขวัญซึ่งไม่มีใครช่วยเหลืออะไรได้แล้วภาพที่เห็นคือง,งางออน ใช้ต้นขาของมันกระทืบดินจนยุบลงไป,ไปเป็นหลุมตื้นๆแล้วใช้งงลากลางอันแน่นิ่งของพระอาจารย์ดหนหยลงไปนอนในหลุมจากนั้นมันก็ใช้ตีนหน้าเหยียบลงไปบอนอนตัวท่านคล้ายกับมีเจตนาจะฝังร่างพระอาจารย์ดาหนายหลายครั้งก็ทำไม่สำเร็จง,งางงอนก็ถอยออกไปยืนร้องเสียงต่ำๆคล้ายแสดงความสกสลดอยู่ในลำคอนานทีเดียวต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันไล่ให้งางอ่นอนกลับเข้าป่างางอน จึงพาร่างที่ใหญ่โตมือมาหายลับไปในป่ารกทึบทันทีงางอนคือช้างเขาใหญ่ที่ในอดีตโด่งดังงางอนมีงายาวดงามจะเดินหากินเกือบทั่วทุกพื้นที่เขาใหญ่แต่ที่โด่งดังสุดๆเมื่อวันที่25พฤศจิกายนพุทธศักราช2530งางอนทำร้ายพระอาจารย์ดนนายกัลยาณธรรมและในวันลบดอกไม้จนถึงแก่ชีวิตเนื่องงอจากงางอนคิดว่าท่านทั้งสองจะเข้ามาทำร้ายงางงอนขณะกินอาหารอยู่ใกล้ๆที่ทำการอุทยาน แต่ต่อมาเมื่อต้นเดือนตุลาคม2536ข่าวที่ทําให้กลุ่มคนอนุรักษ์ช้างป่าถึงกับช็อกเมื่อทราบข่าวว่าได้งางงอนช้างคู่เขาใหญ่ถูกฆ่างางงอนเป็นช้างป่าเขาใหญ่ในอดีใครๆหลายคนจะรู้จักกันดีเนื่องจากมีเอกลักษณ์ชัดเจนคืองาคู่งามที่ยาวโค้งดังวงพระจันทร์จนถึงวันนี้ตำนานช้างป่งปานยังถูกกล่าวถึงเสมอๆและยังมีอีกหลายร้อยคนที่จดจำวีรกรรมงางโอนลูกเจ้าพ่อเขาใหญ่ ไม่มีหลืมวันนี้ขอเอาข้อมูลเชิงลึกที่กล่าวถึงสาเหตุการตายของงางงอนและทุ่งสังหารช้างป่าคู่ตำนานเขาใหญ่มาให้ทราบก็คือทุ่งงูเหลือมเป็นบริเวณที่ราบสลับทิวเขาของเขาใหญ่มีที่ราบผืนติดต่อกันผืนใหญ่ชื่อทุ่งงูเหลือมส่วนผืนน้อยชื่อทุ่งงูเหลือมน้อยพื้นที่ราบทั้งแห่งนี้คือต้นนอมัมของน้ําตกเวนรกและห่างจากที่ทําการอุทยานเทียง20กิโลเมตรและทุ่งดังกล่าวนี้คือพื้นที่สังหารช้างป่านางอน การปิดชีวิตเริ่มต้นขึ้นหลังจากรับใบสั่งทีมพรานจากโคราชซึ่งเป็นอดีตพกคอ,คอเก่าซึ่งชำนาญในพื้นที่จึงเข้าไปเป็นหน่วยแรกพร้อมอาวุธครบมือคือแต่ไม่สามารถล่างงางอนได้ต่อมาทีมชุดล่างงางอนจากอำเภอประจันตคามปราจีนบุรีซึ่งเป็นพรานมือฉมังอีกคนจึงเข้าไปแทนที่พร้อมด้วยอาวุธปืนไรเฟิลและปืนยิงเร็วคราวนี้จึงล้มงางอนสําเร็จเมื่อพรานลม้มงางอนลงแล้วงาของช้างทั้งสองข้างก็ส่งถึงมือเจ้าของใบสั่ง ซึ่งเป็นกำนันมีอิทธิพลในอำเภอกบินบุรีโดยรับค่าจ้างเป็นเงินแสนบาทตามน้ำหนัก28กิโลกรัมแล้วงาคู่งามก็ถูกส่งต่อให้กับบอนายทุนใหญ่ในกรุงเทพด้วยราคาที่เพิ่มขึ้นถึงล้านบาทและได้นำงาคู่นี้ออกนอกประเทศสู่บ้านหลังหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาในขณะที่ร่างของเจ้าง,งานอนช้างคู่ผืนปาเขาใหญ่ก็ป่นสลายไร้ค่าอยู่ที่ทุ่งงูเหลืองเป็นตำนานคู่เขาใหญ่ จนถึงวันนี้พร้อมกับเรื่องราวงางงอนที่เงียบหายไปโดยไม่มีใครยอมรับความผิดแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งมีหน้าที่ดูแลและปกป้องงางงอนก็ยังปฏิเสธที่จะพูดถึงการตายของงางงอนโดยอ้างเพียงว่าวันนี้ไม่มีร่างอันไร้วิญญาณมายืนยันการจักไปของงางงอนขอบคุณเนื้อหาโดยเพจเรื่องเล่าชาวสยาม